ตั้งนานแล้วโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่วันนี้ผมก็จะมาอัดคลิปนะครับนี่ขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ตอนนี้ช่องผมครับ สี่หมื่น Subscribe แล้วนะครับนี่ก็วันนี้ผมก็มากับนี่ครับนี่นี่ใครดูด้วยครับใครวะ
สวัสดีครับ
อ่าชื่ออะไรครับ
เบกกี้เองเบกกี้เอง
อ๋อเบียร์กี้เองชื่ออะไรครับ
เบกกี้เกมเมอร์
อ๋อครับโอ้มียศ YouTube ด้วยมาโอ้โหตัวจริงตัวจริงตัวจริงเสียงจริงครับเนี่ยวีพีบวกด้วย
ตัวปลอมครับตัวปลอมตัวปลอม
ตัวปลอมออกแล้ว <laughs> อีกกี่นาทีวะหนึ่งนาทีครึ่งอุ้นนานๆเลย
อีก อีกหนึ่งนาที
ขุดหญ้าเล่นครับมา
เดี๋ยว
ขุดหญ้าเล่นเด้งหลุดอีกคอยดู
จะบอกให้อัดไปหลายรอบมาก
ใช่อัดหลายรอบมาก <laughs> โทรฟรีก็ไม่มี
เออ ใช่
ให้เอกออกเงินอีก
ปึ๊บ
มันพิมพ์อะไรวะ
ปึ๊บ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 ไปกลางไหมไปกลาง
กลางดิ
เอ๊ะเหมือนไม่มี วี พี มีป่ะ
หมีมั้งเฮ้ยไม่มีวะ
เฮ้ยแกม
เสร็จแน่เสร็จมันแน่
ขอหลุด
<laughs> เสร็จมันแน่เฮ้ยอาจจะเข้ามาท้ายๆก็ได้คนเริ่มเต็มมันจะยิ่งมาเนาะเพราะมันเหลือที่ว่างไว้ให้
พอใจละ ใช่
วี พี เฮ้ยห้าไม่มาแล้ว
เริ่มแล้วไม่ทันแล้ว
สามสองหนึ่งศูนย์
Let's go
กูโดดไปแล้วกูโดดไปแล้ว
เฮ้ยวิ่งดีไปไม่วิ่งวะ
ตึ๊ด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 อย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ
เฮ้ยโอ้โห อย่าหลุดเด้อ
อย่าหลุดเด้อ
โหได้
สาธุไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยจี้ตูดอ่าคอยจี้ตูดเฮ้ยไอคนนี้มีชุดไม่เอาว่ะไอคนนี้ไม่มีไอไอคนนี้ไม่มีผู้หญิงด้วยเสร็จกูแน่
รองเท้าเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยลาแกงผู้หญิงไม่ดี
เฮ้ยไม่เป็นไรมันเป็นเกมมันเป็นเกมเฮ้ยมันวิ่งหนีว่ะเฮ้ยกะว่าจะ
เฮ้ย
first kill ซะหน่อย
ใจเย็นใจเย็น
<coughs> เฮ้ยมันวิ่งหนีอย่าวิ่งสิจ๊ะรออะไรรอพี่ก่อน
ระวังระวังผู้ชายคนนี้
รอพี่ก่อนเฮ้ยมันตะมันมันมันเฮ้ยมีคนมีคนตีเฮ้ยผู้ชายเหรอผู้ชายมาดิเฮ้ยเอ้าเอกฆ่าเหรอเฮ้ย
เฮ้ยคนล่างคนล่างคนล่าง
เฮ้ยมีผู้หญิงผู้หญิงกูตามผู้หญิงก่อนแล้วผู้หญิงผู้หญิง
เฮ้ยโอ้ยตายแล้ว
เฮ้ยจะตายแล้วเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนครับ
นี่ไม่
ให้นอไม่ต้องช่วยแล้วมันมันเก่งมันเก่ง
เอ้าไก่หาย
เอาไก่หายใครกินล่ะ
กำลังจะกินไก่เลย
เอา
จะจะไปกินในน้ำเนี่ย
น้ำเยอะด้วยแถวเนี้ยทะเลเลยมั้งเนี่ย
ใช่
สูงจังวะกูตกกูตายแน่นอนเลย
รู้สึกว่า เน็ตแม่งเอ้ย
เฮ้ยผู้หญิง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  อืมจะมาแอบอุ้ยตายแล้ว อุ้ยไม่ลงไม่ลง หุย
เอกนี่โหด
ริมหน้าผา
อาผู้หญิงรัง
รังแกได้
ผู้หญิงรังแก
<laughs> โอ้
เขาอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้แกใช้ตัวผู้หญิงเราต้องคิดแบบนี้
ใช่ ใช่ ใช่แน่นอน ในเกมเชื่ออะไรได้เอ้ยจะพูดอะไรดีวะ <laughs> อยู่ไหนวะ
ในเกมเชื่ออะไรได้
เอออ๋ออยู่ฝั่งนู้นเหรอ ลงดีไหม
ลงเลยลงเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ลงไปตรงกลางปะ
ไปปะไปกลางไปกลาง
กลางกลางกลางเราเป็นกลางครับไม่ลำเอียง
ไปรอ ไปรอเชสรีฟิล
รอเชสรีฟิลอุ๊ยกูตกกูเจ็บมากเลยเนี่ยเอ้ย โอเค
เราไม่มี วี พี เราหมดได้
อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือกี่คนสิบคน มันอยู่กลางมันก็เบื่อไปนะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาคนดีกว่า ตีกันเล่นไหม
จึ๊บ เฮ้ย เจอคนว่ะ
ไหนวะ
ใครวะนะอ๋อพี่เอก
รู้สึกว่าช่วงนี้แอล บี เอส จี เหมือนแหลกจังวะ
ใช่มันแรกๆยังไงก็ไม่รู้
มัน
อาจจะเป็นเวอร์ชันใหม่ก็ได้มั้ง
มันเปิดป้องกันบินว่ะเมื่อกี้อะเนาะเออถึงโดนเตะเพราะว่าบินนะ ปกติมันปิดไว้นะ ใช่ป่ะไม่รู้
อันนี้ถึงอันนี้ถึงไม่เห็นมีนะนะไอพวกใช้แฮกมอดแฮกอะไรนะ
อืม
แอปแฮกเซิร์ฟ
มันบินไม่ได้มั้ง <laughs> มันมีป้องกันบินเลยมันแหลกขึ้นมั้งหรือเดินตรวจสอบเอ้ยโอ้เสร็จเบียร์กี้แน่นอนเลย เวรกรรมไม่น่าขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
เฮ้ยติดต้นไม้เอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าวิ่งหนีก่อนวิ่งหนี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 
อึ๊บอึ๊บยิ้มมาโอ้ยจะตายแล้วเฮ้ยชิบหายแล้ว
พี่มาแล้วเอ้าตายซะแล้วอืมเวรกรรมพี่มาแล้วล้างแค้นล้างแค้นล้างแค้น
อุ้ย
ล้างแค้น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 อย่าโดดอย่าโดดนี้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  โดดนี้โดดนี้โดดโดดโดดนี้โดดนี้ วิ่งวิ่งวิ่งมันโดดมันโดดยงยงยงอย่างกระจิงโจ้อุ้ยตัดหน้าครับอู้ชนะแล้วโอ้โห ของเพียบ
เมื่อกี้ บังมองไม่เห็นนะ
นั่นแหละเหมือนเอกเลย แล้วเอาไงเนี่ย ลอยข้างนอกอะเฮ้ยมีคนมาเย็ดเป็ดเอ้ย
เอ๊ะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เฮ้ยมีคนมาจะตายดีไหมเอ้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้แพ้ชุดทองไม่ได้นะเฮ้ย เฮ้ยยุงกัดอื้อหือ นั่งอยู่นอกมุ้งว่ะ
ระวังตาย
ระวังตายโอ้ยังกระพะเตือน มา ใครจะมาสอยหลัง ใครจะมาสอยหลัง ไม่มีใครช่วยดูแล้วต้องช่วยตัวเองช่วยตัวเอง หืม
ถ้าไม่บักเริ่มหืมหืมหืม
เอิม เอ้ย รองเท้ามีแล้วนี่หว่าไม่มาเพื่อเอ้า ห่วยบั๊กเว้ย เอ้า อะไรวะ
บักเยอะ
อืมเหลือสี่คนละ โอ้โห เดี๋ยวเล่นแค่ตาเดียวพอวะ กลัวพ่อว่าวะ แม่งมานั่งตั้งนานละ <coughs> โอ้ หลุดนะ
เอ้า
อ่า ก็สวัสดี เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่สวัสดี อ่า นี่ครับ ก็คงจะจบแค่นี้ครับ ก็เมื่อกี้ BlockLauncher เด้งออกครับ น่าจะบั๊กเรื่องหีบ โอ้ย เสียงแหบ
ใช่
<coughs> โอเค นี่ก็เบียร์กี้ครับ อ่า พูดอะไรหน่อยครับ
ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่องเบกกี้ด้วยนะฮะ
อืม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  โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กดไลค์ด้วยนะ